สิงห์บุรีเฮดังๆทะเบียนรถนายกนั่งคันนี้ลงพื้นที่ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพร้อมด้วยคณะนะครับเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะเพื่อตรวจสอบนะครับติดตามสถานการณ์นะครับน้ำท่วมนะฮะ และตรวจเยี่ยมนะครับให้กำลังใจพร้อมกับมอบถุงยังชีพนะครับให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยนะครับชุมชนบางแคนะครับโดยนะครับนายกรัฐมนตรีเดินทางทักทายประชาชนที่มาต้อนรับนะครับและมีประชาชนส่วนหนึ่งที่มาร่วมต้อนรับนะฮะพร้อมมอบดอกกุหลาบและถือป้ายให้กำลังใจ จากนั้นนะฮะได้เดินทางถึงวัดเฉลิมมาศอำเภออินบุรีพร้อมพาคณะเข้าสักการะหลวงพ่อขาวนะครับพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชาวอำเภออินบุรีนะครับจากนั้นนะครับได้ไปตรวจสภาพพนังกั้นน้ำ น้ำนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณดังกล่าวนะฮะ จากนั้นนะครับได้เดินทางต่อไปที่วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีนะครับเพื่อเป็นประธานเปิดโครงการส่งสุขภาพดีให้คนไทยนะครับจากใจไปรษณีย์ไทยนะฮะ ทั้งนี้ประชาชนไม่พลาดจับตาดูทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีที่นั่งลงพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับโดยเฉพาะบรรดานักหาเลขนะครับต่างนำมือถือถ่ายภาพทะเบียนคือสี่สี่สิงห์บุรีนะครับซึ่งหลายคนตั้งใจมาถ่ายภาพไว้เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนี่ก็เป็นข่าวสารเรื่องราวนะครับของนายกล่าสุดเลยนะครับลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับได้ ไปดูนะครับการนะครับปฏิบัติงานของข้าราชการนะครับในเรื่องของการช่วยน้ำท่วมนั่นเองครับในช่วงนี้หลายจังหวัดนะครับหลายพื้นที่นะครับประสบภัยนะครับกับน้ำท่วมนะครับยังไงก็ตามนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับปลอดภัยนะครับแคล้วคลาดจากปัญหานี้นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ไม่พลาดที่จะนำนะครับเรื่องราวของทะเบียนรถมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับโชว์นิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากหน้าฟีดของ YouTube ทุกท่านเลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ